สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวเด่นประเด็นดังวันนี้ค่ะพบกับแคสริกาแขกรำและทีมงานเช่นเคยค่ะวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาอัปเดตข่าวสารนะคะที่น่าสนใจในสัปดาห์นี้เรานำมาฝากคุณผู้ชมเยอะแยะมากมายเลยค่ะข่าวแรกเราจะพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดสระบุรีนะคะข่าวนี้ยิ่งช่วงนี้เชื่อว่าหลายคนอยู่บ้านชอบที่จะสั่งของออนไลน์กันมากเลยทีเดียววันนี้เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นไปติดตามข่าวนี้พร้อมๆกันเลยค่ะ ในวันที่ 7 มิถุนายน 2563 ที่ผ่านมานะคะจากกรณีที่ผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งจากแหล่งข่าวพร้อมกับส่งภาพวงจรปิดและคลิปเสียงสนทนากับเจ้าของพัสดุนะคะโดยในภาพเห็นพนักงานค่ะเหวี่ยงพัสดุเข้ามาในรั้วบ้านนะคะจนมากองอยู่ที่บริเวณพื้นนะคะลักษณะเนี่ยเป็นห่อสีชมพูจึงรู้ว่าเป็นของที่เจ้าของคลิปเนี่ยได้สั่งซื้อมาซึ่งตนเห็นแล้วรู้สึกไม่สบายใจนะคะกับการทำงานของเจ้าหน้าที่ส่งพัสดุคนนี้ต่อมาผู้สื่อข่าวค่ะได้ลงพื้นที่เดินทางไปพบกับนางหงทองมนทาอายุ 36 ปีอยู่บ้านเลขที่ 1/15 ซอย AK ถนนหนองปลาดีถนนหนองปลากระดีนะคะตำบลหนองแคอำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรีค่ะเพื่อสอบถามถึงคลิปดังกล่าวได้เล่าว่าตนเองในวันเกิดเหตุไม่อยู่บ้านนะคะเพราะว่าได้เดินทางไปทำธุระที่ต่างจังหวัดซึ่งบ้านของตนเนี่ยได้ติดกล้องวงจรปิดไว้ โดยสามารถตรวจดูภาพจากทางโทรศัพท์ได้ค่ะคุณผู้ชมเมื่อตรวจพบว่าเห็นพนักงานส่งพัสดุได้ขี่รถจักรยานยนต์นะคะมาถึงบริเวณหน้าบ้านแล้วได้ทำการโยนห่อสีชมพูที่ตนสั่งซื้อมานะคะซึ่งเป็นเสื้อผ้าไหม2ตัวนะคะโยนเข้าไปภายในบ้านจากนั้นก็ขับรถจักรยานยนต์ค่ะผ่านไปโดยว่าไม่ได้จอดนะคะต่อมานางหงทองมนทาเจ้าของพัสดุได้โทรศัพท์ติดต่อไปยังบริษัทจัดส่งสินค้าดังกล่าวได้รับคำตอบว่าได้มีการเซ็นรับพัสดุไปแล้วค่ะเจ้าของพัสดุก็บอกไปว่าเป็นไปได้ยังไงไม่มีใครอยู่บ้านนะคะและตนเองเนี่ยก็ไปต่างจังหวัดจะเซ็นรับพัสดุได้อย่างไรเพราะในภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยเห็นพนักงานที่ส่งพัสดุค่ะเขาเหวี่ยงของเข้าไปในบ้านเลยนะคะซึ่งปกติเนี่ยพนักงานส่งของเนี่ยน่าจะต้องโทรศัพท์เข้ามาถามก่อนว่าจะให้เอาพัสดุไปวางไว้บริเวณไหนของบ้านนะคะซึ่งขณะที่เจ้าของบ้านไม่อยู่นะคะจะได้บอกพนักงานส่งพัสดุถูกนะคะว่าให้ไปฝากไว้กับเพื่อนบ้านก็ได้แต่กรณีนี้ไม่มีการโทรศัพท์บอกแต่อย่างใดเลยค่ะแล้วก็หาว่าสุนัขที่ชื่อเจ้าแบ็คนะคะที่เจ้าของบ้านเนี่ยได้เลี้ยงไว้ดุเห่าแล้วก็วิ่งไล่แต่ด้วยสัญชาตญาณของหมาเองนะคะไม่เคยมีเหตุการณ์กัดใครมาก่อนตั้งแต่เลี้ยงมาค่ะตนเองก็จึงได้ปล่อยไว้ในบ้านนะคะสำหรับการส่งพัสดุของบริษัทแห่งนี้เคย มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะคะคุณผู้ชมเมื่อช่วงเดือนพฤศจิกายนในปีที่ผ่านมาโดยสั่งสินค้าแล้วมาส่งนะคะแต่ว่าไม่โทรแจ้งแล้วเอาพัสดุเนี่ยไปวางไว้ที่ท้ายรถเก๋งนะคะที่จอดไว้ภายในบ้านบริเวณหลังกระโปรงรถตนเองจึงไม่อยากใช้บริการของบริษัทขนส่งพัสดุแห่งนี้อีกนะคะหลังจากสั่งซื้อของจากทางโลกออนไลน์จากนั้นค่ะเจ้าหน้าที่ของบริษัทบอกว่าจะให้พนักงานคนดังกล่าวเนี่ยค่ะที่ส่งพัสดุโทรหานะคะจนเกิดการโต้เถียงขึ้นและมีน้ำเสียงที่ไม่สำนึกต่อการกระทำนะคะและด้วยความไม่พอใจซึ่งพนักงานคนนั้นบอกว่าให้เราเนี่ยไปจัดการเรื่องสุนัขดีกว่าโหหลังจากที่เป็นข่าวนะคะทางบริษัทขนส่งดังกล่าวเนี่ยก็ได้มาขอโทษนะคะพร้อมที่จะเดินทางมาขอโทษที่บ้านด้วยตนเองแต่เจ้าของบ้านบอกว่าไม่เป็นไรขอให้เป็นอุทาหรณ์แล้วก็ขอให้ทางบริษัทเนี่ยช่วยปรับปรุงนะคะและอบรมการบริการของพนักงานขนส่งของบริษัทตนเองด้วยนะคะซึ่งตนเองเนี่ยไม่ติดใจเอาความและอยากจะฝากบอกกับบริษัทขนส่งพัสดุต่างๆว่าอย่าทำในลักษณะนี้กับผู้ใช้บริการแต่ตนเองก็ไม่ได้ว่าบริษัทไม่ดีนะคะแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องของเฉพาะบุคคลมากกว่าจากนั้นผู้สื่อข่าวค่ะได้เดินทางไปยังบริษัทขนส่งดังกล่าวที่ตั้งอยู่ที่ติดถนนพหลโยธินค่ะเข้ากรุงเทพมหานครอำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรีนะคะก็ไม่อนุญาตให้บันทึกภาพและสัมภาษณ์ถึงรายละเอียดของเหตุการณ์ดังกล่าวค่ะค่ะเดี๋ยวเราไปฟังคลิปเสียงของเจ้าของบ้านหลังดังกล่าวนะคะคุณหงทองมนทาค่ะ
เนี่ยแหละ
ผมเคยโทรไหมเมื่อก่อนเนี่ยผมก็ไม่เคยโทรนะ
ถ้ามันมีคนอยู่มันก็ว่าไปอย่างไงนี่คือไม่มีคนอยู่ไง
ไม่มีคนอยู่ผมก็เคยส่ง ตัวเล็กไม่ได้เหรอ
เปิดใหม่เปิดใหม่
มันไล่กัดผมอะเอ้าพี่ไม่รับพี่
คือจริงๆตอนแรกอ่ะก็อาจจะไม่อะไรเนาะแต่ทีเนี้ยมันเหมือนกับว่า เขาโทรมาแล้วเขาพูดด้วยน้ำเสียงแบบเนี้ยเหมือนมาขึ้นเสียงใส่เราแล้วก็ พอดีวันนั้นก็ให้ ลูกน้องแฟนนะคะเขามาเอาไปเก็บให้เพราะว่าเราก็กลัวมันจะเสียหายเหมือนกัน
อืม
อย่างเงี้ยค่ะเป็นเสื้อ
และนี่นะคะก็เป็นอุทาหรณ์เตือนใจนะคะให้กับคนที่ชอบสั่งของออนไลน์เป็นประจำนะคะยิ่งกรณีนี้ดีนะคะที่เป็นแค่เสื้อผ้านะคะถ้าพัสดุข้างในเนี่ยเป็นแก้วหรืออะไรที่เสี่ยงต่อการชำรุดง่ายนะคะถ้าโยนเข้าไปเนี่ยก็อาจจะส่งผลให้เสียหายมากกว่านี้นะคะก็อยากจะฝากถึงคนที่ชอบช้อปปิ้งออนไลน์กันที่ข่าวที่2ของเราในวันนี้ค่ะเราจะพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดชลบุรีค่ะเกิดเหตุการณ์หนุ่มคนนึงค่ะเข้าไปเก็บเห็ดกลางป่านะคะแต่ต้องผงะเมื่อเจอซากกระดูกถูกฆาตกรรมเผานั่งยางกลางป่าแล้วเขาบอกว่าเผยว่ามีหญิงสาวอุ้มลูกเข้าฝันไปติดตามประเด็นนี้พร้อมๆกันเลยเมื่อเวลา 13 นาฬิกาของวันที่ 7 มิถุนายน 2563 พันตำรวจตรียงยุทธหวานเหนือสารวัตรสืบสวนสถานีตำรวจภูธรหนองปรือรับแจ้งมีบุคคลพบซากกระดูกถูกเผานั่งยางนะคะอยู่กลางป่าภายในซอยหนองไม้แก่น 17 ตำบลหนองปรืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีหลังรับแจ้งจึงรายงานผู้บังคับบัญชาพันตำรวจเอกชิดเดชาสองห้องผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรหนองปรือพร้อมนำกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะชุดสืบสวนเจ้าหน้าที่ตำรวจกองพิสูจน์หลักฐานเจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างบริบูรณ์ธรรมสถานเมืองพัทยารีบไปตรวจสอบค่ะ ที่เกิดเหตุนะคะเป็นเส้นทางที่มุ่งหน้าเข้าสู่จุดเกิดเหตุค่อนข้างเปลี่ยวนะคะเป็นทางลูกรังขรุขระบริเวณท้ายป่ายูคาลิปตัสค่ะพบกับกองเถ้ายางรถยนต์ถูกเผาไหม้นะคะเหลือเพียงรวดและเศษเถ้ายางภายในกองเนี่ยยังพบซากกระดูกคล้ายกระดูกมนุษย์ค่ะคุณผู้ชมพบเป็นจำนวนมากนะคะคาดว่าถูกนำมาเผาไม่ต่ำกว่า1เดือนโดยรอบๆเนี่ยยังพบเชือกไนล่อนสีขาวถุงมือผ้าขวดน้ำดื่มนะคะระบุฐานการผลิตอยู่ใน อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีกรองรถยนต์ขนาดใหญ่ยี่ห้อแคทซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยได้เก็บไว้เป็นหลักฐานนะคะนอกจากนี้ยังตรวจสอบที่รั้วกั้นของเขตทางหลวงนะคะพบว่ามีร่องรอยการถอดออกได้รับความเสียหายค่ะ สอบถามนายจักรีแพทย์เจริญอายุ 33 ปีพ่อค้าของเก่านะคะทราบว่าก่อนหน้านี้เนี่ยได้เข้ามาเดินเก็บเห็ดภายในป่าเพื่อนำไปประกอบอาหารจังหวะนั้นได้มีลมพัดวูบเข้ามาค่ะจึงเดินตามสายลมจนทะลุถึงอีกฝั่งหนึ่งที่ติดริมถนนมอเตอร์เวย์ตัดใหม่นะคะมีรั้วกั้นห้ามออกไปตนเองต้องตกใจค่ะเมื่อพบเข้ากับกองเถ้ายางถูกเผาขนาดกองใหญ่เลยนะคะและปรากฏว่า พบซากคล้ายกระดูกมนุษย์ค่ะอยู่เป็นจำนวนมากจึงตามให้พี่ชายเนี่ยมาช่วยดูแต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นกระดูกอะไรจนกระทั่งช่วงดึกนะคะได้มีหญิงสาวอุ้มลูกมาเข้าฝันนะคะว่าอยากกลับบ้านให้ช่วยเหลือหน่อยจึงตัดสินใจโทรแจ้งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะเข้ามาตรวจสอบดังกล่าวค่ะเบื้องต้นนะคะพันตำรวจเอกชิดเดชาสองห้องผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรหนองปรือลงพื้นที่ตรวจสอบบริเวณจุดเกิดเหตุอย่างละเอียดค่ะพร้อมกับเก็บซากกระดูกนะคะซึ่งยังไม่สามารถระบุได้ว่าเป็นใครและมาจากไหนนะคะพร้อมสั่งการให้ทีมสืบสวนตรวจสอบรายชื่อบุคคลสูญหายส่วนสาเหตุนั้นยังไม่สามารถสรุปได้นะคะแต่คาดว่าน่าจะเกิดเหตุจากปัญหาความขัดแย้งอย่างรุนแรงนะคะมีผู้ก่อเหตุเนี่ยไม่ต่ำกว่า2คนประทุษร้ายก่อนที่นำมาเผาเพื่ออำพรางคดีอย่างไรก็ตามค่ะจะต้องส่งซากกระดูกนะคะไปตรวจชันสูตรยังสถาบันนิติเวชของโรงพยาบาลตำรวจก่อนนะคะว่าตรงกับผู้สูญหายรายใดก่อนที่จะขยายผลติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ นอกจากนี้นะคะยังได้รับการเปิดเผยจากชาวบ้านในละแวกดังกล่าวด้วยว่าสังเกตเห็นกลุ่มควันเนี่ยจากการเผาไหม้ในบริเวณดังกล่าวเนี่ยบ่อยครั้งเลยค่ะคุณผู้ชมแต่ก็ไม่มีใครสงสัยเนื่องจากจะมีคนมาทิ้งขยะและเผาอยู่เป็นประจำจึงไม่มีใครสังเกตเห็นความผิดปกติแต่อย่างใดค่ะ
ผมมาเจอตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็นแล้วตอน 4-5 โมงเย็นนะครับ
แล้ว
อืมเสียมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ครับผม
แล้วเรามั่นใจได้ไงว่าเป็น ซากกระดูกมนุษย์อะครับ
ไม่รู้เหมือนกันนะว่าผมก็ไม่รู้ว่าเป็นกระดูกอะไรผมก็ถ่ายรูปไปไงก็เลย
ครับ
ไปหาพี่นั่นแหละ
อืม
ไปถาม เขาพาพี่เขามาดูว่าใช่กระดูกคนไหม
ครับ
เราก็ไม่มั่นใจไงจะไปแจ้งความเราก็ไม่รู้ว่าใช่จริงหรือเปล่า
ปกติมาแถวนี้บ่อยไหมครับ
ครั้งแรกครับ เพิ่งมาครั้งแรกแล้วก็มาเจอ
ซึ่งประเด็นนี้นะคะก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจค่ะเพราะว่าบริเวณดังกล่าวเนี่ย คนที่ขับรถผ่านไปผ่านมานะคะเขาก็อาจจะไม่ได้สนใจแต่ลักษณะของประเด็นนี้อาจจะเป็นในเรื่องของการอำพรางคดีก็เป็นได้ค่ะคุณผู้ชม มาต่อกันที่ข่าวที่3ของเราในวันนี้ค่ะเราจะพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดสุโขทัย ชายคนหนึ่งค่ะเขาได้บนไว้นะคะแล้วไปแก้บนแต่ว่าเขาไม่ได้เอาหัวหมูหรือว่าไข่นะคะไปแก้บนแต่เขาเอาโลงศพไม้สักที่ลงรักปิดทองมูลค่ากว่า 250,000 บาทไปแก้บนไปติดตามข่าวนี้พร้อมๆกันเลยค่ะ ผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปยังวัดหนองทองหมู่ 11 ตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยหลังทราบข่าวว่าได้มีชาวบ้านนะคะที่เดินทางมากราบไหว้พระศิวลีองค์ทองและขอพรพระครูปรัตนโรจน์ปัญญาวชิโรเจ้าอาวาสวัดหนองทองหลังจากผลที่ขอประสบผลสำเร็จจึงได้นำลงศพซึ่งทำไม้สักทองลงรักปิดทองแท้มูลค่ากว่า 250,000 บาทค่ะนำมาถวายเพื่อเป็นการแก้เคล็ดตามคำขอนะคะเมื่อเดินทางไปถึงพบชาวบ้านจากทั่วสารทิศได้เดินทางมากราบไหว้ขอพรพระศิวลีซึ่งสร้างอยู่ด้านหน้าประตูทางเข้าวัดหนองทอง พระครูปรัตนโรจน์ปัญญาวชิโรเจ้าอาวาสวัดหนองทองเล่าให้ฟังว่าก่อนหน้านี้ได้มีญาติโยมเดินทางมากราบไหว้ขอพรพระศิวลีที่วัดหนองทองเนื่องจากอยากจะขายที่ดินจำนวน10ไร่ซึ่งเมื่อ10ปีก่อนเคยประกาศขายที่ดินมา1รอบนะคะแต่ว่าก็ขายไม่ได้และช่วงนี้ประสบกับปัญหาไวรัสโควิด -19 ระบาดอีกนะคะจึงอยากจะขายที่ดินให้ได้จึงได้เดินทางมากราบไหว้พระศิวลีและขอพรกับหลวงพ่อให้ขายที่ดินได้นะคะซึ่งหลวงพ่อบอกว่าถ้าขายที่ดินได้ให้ซื้อโลงศพมาถวายและหลังจากที่เขาได้กลับไปนะคะเขาก็ไปประกาศขายที่ดินปรากฏว่าไม่ถึงเดือนค่ะคุณผู้ชมที่ดินก็ขายได้เป็นที่เรียบร้อยจากนั้นจึงได้ซื้อโลงศพซึ่งทำจากไม้สักนะคะลงรักปิดทองคำแท้มูลค่าประมาณ 250,000 บาทกลับมาถวายค่ะ
ตอนนั้นโยมเขาเป็นทุกข์เรื่องช่วงโควิดนะครับ เขาก็เลยอยากขายที่ สักประมาณ10 ไร่นะครับ10 ไร่ก็อยู่ประมาณ16 ล้าน ตอนนี้พระอาจารย์ก็บอกเขา ในการแก้เคล็ดนะซื้อโลงมาถวายพระอาจารย์แล้วกัน เดี๋ยวก็ขายได้เอง ผลสุดท้ายพอเขาไปประกาศขายไม่ถึงเดือนนะครับเขาก็ขายได้ แต่เขาบอกที่นี้ขายไม่ได้มา10 ปีเขาก็เลยซื้อโลงถวาย
แล้วก่อนหน้านี้ที่โยมเข้ามาหาพระอาจารย์นี่เข้ามายังไงครับพระอาจารย์
ก็มาตามข่าวที่ได้ยินนะครับว่า มาหาพระอาจารย์แล้วขายที่ได้เขาก็เลยมา
อืม
ให้พระอาจารย์เมตตาทำให้ขายที่
อืม
แล้วพอทำเสร็จปุ๊บเขาก็เลยบอกว่าพระอาจารย์อยากได้อะไรพระอาจารย์ก็เลยบอกว่างั้นถ้าขายได้ก็ซื้อโลงให้พระอาจารย์แล้วกัน
อืม นี่โรงไม้นี้เป็นโรงไม้อะไรครับพระอาจารย์
เป็นโลงไม้สักครับโลงรักปิดทองแท้รอบโลงนะครับแล้วก็
อ๋อ
ในราคา 250,000 บาทนะ
อืมคือโยมขายที่ได้ก็เลยนำมาถวายตามที่ได้บอกกล่าวพระอาจารย์ไว้
ครับ ที่ได้บอกไว้
ซึ่งประเด็นนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวที่แปลกนะคะแล้วก็ไม่เคยพบเจอมาก่อนนะคะเป็นเรื่องที่ ความเชื่อส่วนบุคคลอาจจะต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ มาติดตามกันที่ข่าวที่ 4 ของเราในวันนี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดชลบุรีค่ะเป็นเหตุการณ์ที่สาวใหญ่ปวดท้องนะคะใกล้คลอดค่ะเขาเลยเรียกมูลนิธินะคะให้พาไปส่งโรงพยาบาลแต่ว่าไปไม่ทันค่ะคลอดกระทันหันไปติดตามข่าวนี้พร้อมๆกันเลยค่ะเมื่อเวลา 18:30 น.วันที่ 7 มิถุนายน 2563 มูลนิธิไตรคุณธรรมชลบุรีได้รับแจ้งเหตุมีสาวท้องแก่น้ำเดินใกล้คลอดนะคะต้องการให้พาไปโรงพยาบาลด่วนโดยนายสุรพลเจ้าหน้าที่ของมูลนิธิไตรคุณธรรมชลบุรีเล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าตนเองและทีมงานได้มุ่งหน้าไปรับสาวท้องแก่ที่ตลาดเก่าอ่างศิลานะคะได้พบกับนางนุ้ยคนท้องอายุ 40 ปีและสามีคือนายศรีอายุ 45 ปีค่ะมีอาชีพรับจ้างทำประมงเดินทางออกจากที่พักมุ่งหน้าไปยังโรงพยาบาลชลบุรีแต่เมื่อรถของมูลนิธินะคะวิ่งมาถึงบริเวณถนนพระยาสัจจาขาเข้าชลบุรี ฝั่งตรงข้ามธนาคารออมสินนะคะบริเวณหน้าร้านจำหน่ายต้นไม้พบว่านางนุ้ยค่ะได้คลอดเด็กออกมาทำให้ตนเองและทีมงานต้องจอดรถเพื่อให้ความช่วยเหลือโชคดีมากนะคะที่ขณะนั้นคุณผันสุภาคำราบเจ้าหน้าที่พยาบาลโรงพยาบาลชลบุรีออกเวรแล้วนะคะเขาได้มาหาญาติที่ร้านจำหน่ายต้นไม้บริเวณที่เกิดเหตุพอดีเมื่อได้ยินเสียงไซเรนของรถมูลนิธิ จึงจอดที่หน้าร้านนะคะและได้ออกมาดูและสอบถามเหตุว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะพอทราบว่ามีคนท้องแก่ใกล้คลอดนะคะตนเองในฐานะพยาบาลแผนกกุมารเวชของโรงพยาบาลชลบุรีจึงรีบให้การช่วยเหลือทันทีค่ะซึ่งจากการประเมินสถานการณ์แล้วอาการของแม่และเด็กอยู่ในเกณฑ์ดีซึ่งตนเองได้ให้การช่วยเหลือในเบื้องต้นและให้รีบนำส่งโรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะส่วนทางฝั่งของสามีคนท้องบอกว่าครั้งนี้ เป็นท้องที่ 4 ภรรยาของตนเองปกติเป็นคนคลอดง่ายอยู่แล้วคิดว่าน่าจะไม่มีปัญหาอะไรค่ะ
มาประสบเหตุพอดี
ใช่ค่ะพอดีเห็นรถวิ่งมา
อืม
จอดก็เลยสีดีรีเฟกดีตื่นร้องดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อคือวันนี้พี่ก็ไม่ได้เข้าเวรแต่มาอยู่ร้าน
อ๋อเข้าเวรค่ะเพิ่งลงเวรมาอันนี้แวะมาที่ร้าน
มาเจอพอดี
มาเจอเหตุการณ์พอดีค่ะ
ก็ประมาณ5 นาทีได้แล้วครับ
อืมจริงๆแล้วเข้าถึงกำหนดได้ยังครับ
ก็หมอนัดวันที่4แต่กำหนดคลอดวันที่12
อ๋อนี่พี่กำลังจะไปส่งอ่ะพอดี
ครับผม ใช่ครับกำลังจะไปส่งไปรับมาจากพกใหญ่
ไม่ทันแล้ว
ใช่ครับพี่ออกก่อน
อ๋อ
ได้แต่
นี่ก็เป็นเรื่องบังเอิญที่เกิดขึ้นนะคะ เรียกได้ว่าเป็นโชคดีนะคะของผู้หญิงคนนี้นะคะที่ พยาบาลคนนี้เนี่ยเขาไปยังที่บริเวณนั้นอยู่พอดีนะคะ ก็เป็นเรื่องราวที่ดีรอดปลอดภัยทั้งแม่และลูกค่ะ คุณผู้ชมคะเดี๋ยวช่วงนี้ ไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่นะคะ แล้วมาติดตามประเด็นเด็ดกันต่อในช่วงหน้าค่ะ